วิธีแก้แฟนติดมือที่สาม นะครับ คือต้องเข้าทำความเข้าใจก่อนว่าคนจะไปติดมือที่สาม เกิดจากอะไรบ้างนะครับหรือคนที่เริ่มที่จะเบื่อจากเราแล้วเกิดจากอะไรบ้าง นะครับ คือระยะของความสัมพันธ์มันเป็นอย่างนี้ครับ นะครับมันเริ่มจาก การที่ยังไม่อินนะครับ นี่ คนเพิ่งรู้จักเนี่ยครับมันยังไม่อิน คือเพิ่งคนมันยังไม่ได้คบกันเนี่ยการพูดคุยการเจรจาต่างๆมันก็ ยังไม่ได้เยอะนะครับเท่าที่ควร จนกระทั่งคนสองคนได้มาทำความรู้จักกันครับแล้วก็เริ่มอินครับ นะครับ เริ่มที่จะอินครับ แต่งงานนะครับ หรือมีอะไรกันหรือก็ตามแต่พวกนี้มันอยู่ใน stage ของการอินครับ และสุดท้ายความสัมพันธ์ก็มาจบตรงที่ ไม่อินครับ นะครับ ถามว่าทำไม จึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับวันนี้คือทำไมเขาถึงเริ่มไม่อินกับเราครับ อืม ทำไมวันนี้แฟนถึงเริ่มไม่อินกับเราแล้วไปอินกับมือที่สาม นะครับ เกิดจากอะไรครับ เพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยครับ จะต้องมีความรู้สึกอะไรบางอย่างกับคนคนนั้นครับ แล้วจึงเกิดการ action นะครับ จะต้องรู้สึกก่อนครับ จึงนำไปสู่ การ action ครับ นะครับ จึงนำไปสู่การ action หมายความว่า ถ้าเราโกรธใครคนหนึ่ง สิ่งที่สิ่งที่เราจะ action คืออะไรครับ ไม่สนใจ ด่ามันในใจ เกลียดมัน ด่าพ่อมัน ด่าแม่มัน ด่าโคตรโง่สักราชของมัน สาปแช่งมัน ขอให้มันล่มจมพินาศ เห็นไหมครับเราก็จะมีการ action อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเรารู้สึกว่ารักใครคนหนึ่ง เราจะ action กับเขายังไงครับ พูดกับเขาดีๆตักเตือน ทำอะไรก็ตามด้วยความหวังดีเป็นห่วงเป็นใย นะครับ ถามว่า วันนี้ถ้าเขาหมดรักจากเราไปแล้วแสดงว่าอะไรครับเขามีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ คุณไม่ได้ไปควบคุม นะครับ สมมุติเราเป็นนักขาย เราอยากให้ลูกค้าซื้อสินค้าของเราเนี่ยคือปลายทางเนี่ยครับ อยากให้ลูกค้าเนี่ยบายครับ ซื้อ แสดงว่าอะไรครับ นักขายจะต้องมองย้อนกลับไปว่าเราต้องทำให้เขารู้สึกอะไรครับรู้สึกอยากได้สินค้า ถูกไหม คือนักขายก็ต้องมาควบคุมความรู้สึกของลูกค้าครับ เพราะอะไรครับเพื่อให้มันโยงมาที่การซื้อครับ แต่ถ้านักขายไม่เก่งกันเลยครับก็คาดหวังว่าเดี๋ยวเขาซื้อเองแหละเดี๋ยวเขามีความจำเป็นมันก็กลับมาซื้อเองแหละนะครับคนมันถ้าถ้ามันต้องการจริงๆเดี๋ยวมันก็กลับมาซื้อเองสุดท้ายลูกค้าไม่กลับมาครับเพราะอะไรครับเพราะนักขายไม่เข้าใจว่าคุณต้องควบคุมความรู้สึกของคนคนจึงจะเกิดการ action ของแพงครับ และนักขายส่วนใหญ่ก็จะจะยังคงเป็นแบบนี้เหมือนกันคนที่บอกว่าเออยืนเฉยๆเขาก็รักนั่งนั่งนิ่งๆเขาก็รักนะไม่ต้องทำอะไรเขาก็รักไม่ต้องทำอะไรเขาก็วิ่งไล่ตาม นะครับสุดท้ายเป็นไงครับนะ เมื่อเวลาผ่านไปต่อให้คุณตีลังกาสามสิบห้าตลบมันยังไม่สนใจเลยครับ นะครับ เพราะอะไรครับเพราะคุณพลาดเรื่องของการควบคุมความรู้สึกของคนครับ ครูคมเล่าให้เล่าเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีก เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับครูคมก็พาน้องไอด้าลูกสาวนะครับไปน้อง น้องตอนนี้ หนึ่งปีสี่เดือน นะครับ ก็พาไป ฉีดวัคซีนนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับรู้ไหมครับคุณหมอพูดว่าไง คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย หมอต้องการให้ฉีดทุกตัวเลยนะ นะครับวัคซีนเนี่ยในสำหรับสำหรับเด็กต้องฉีดทุกตัวเลยนะ เพราะอะไรครับเพื่อป้องกันถ้าเกิดว่าไม่ป้องกันต่อไป เติบใหญ่ในอนาคตอาจจะเป็นโรคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คำถามคือหมอกำลังทำอะไรครับหมอกำลังควบคุมความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ อาจจะด้วยความหวังดี หรืออาจจะด้วยการต้องการขายบริการอันนี้ บริการคือหมายถึงว่า วัคซีนหรือว่าการเข้าคลินิกของเขานะครับ แต่หมอกำลังทำอะไรครับหมอกำลังควบคุมความรู้สึกครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ การนำไปสู่การซื้อหรือการบายหรือว่าการเข้าไปสถานอะไรก็ตามแต่ของเขาอะ เห็นไหมครับ แม้แต่หมอก็ยังต้องควบคุมความรู้สึกของลูกค้านะครับ หรือครับเซลล์ เวลาจะขายแล้วเขายังบอกเลยครับว่าเออคุณพี่คะถ้า จะเอาเนี่ยรุ่นเนี้ยคันเนี้ยต้องเร็วหน่อยนะ ถ้าเกิดไม่เร็วเนี่ยมีคนมาจองเดี๋ยวหมดถ้าหมดคุณพี่ต้องรออีกหกเดือน เขากำลังทำอะไรเราครับเขากำลังควบคุมความรู้สึกครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้คุณเกิดการ action ครับ แต่วันนี้ที่แฟนเลือกมือที่สามหรือติดมือที่สามและหมดรักจากเราไปแล้วเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่เคยเข้าใจวิธีการควบคุมความรู้สึกของคน คุณคิดว่าคนจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รัก เมื่อคุณไม่ได้ควบคุมความรู้สึกคุณควบคุมผลลัพธ์ของคนไม่ได้ครับ นะครับ สมมุติว่า คุณต้องการให้ลูกเนี่ยนะครับ ทานข้าว เยอะๆนะครับเพราะลูกไม่ค่อยทานข้าวห่วงแต่เล่น นะครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องการให้ลูกทานข้าว แต่ถ้าคุณคุณไม่ควบคุมความรู้สึกของเขาเขาก็ก็ยังเล่นอยู่แบบนี้นะครับก็วิ่งไปวิ่งมาเอ๊ะไม่ไม่ไม่กินข้าวเพราะอะไรครับ เพราะลูกไม่รู้สึกว่ามีอะไรมากระตุ้นความรู้สึกครับแต่ถ้าเราบอกว่าถ้าหนูไม่กินข้าวเนี่ยถ้าหนูไปโรงเรียน แล้วมีเพื่อนที่ตัวโตกว่าหนูหาเรื่องหนู ตอนนั้นป้าป้ากับมาม่าไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนะ หนูช่วยตัวเองไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นครับเรากำลังควบคุมความรู้สึกของลูกครับเพื่ออะไรครับเพื่อทำให้ลูก action ครับ กินข้าวครับ เห็นไหมครับ ทีวี Direct เขาทำอะไรคุณครับ นะครับโอ้ซาร่านะเครื่องออกกำลังกายอันนี้มันดีมากเลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับถ้าคุณซื้อแล้วเราจะแถมหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ว่าให้คุณโทรมาภายในยี่สิบนาทีนี้เท่านั้นเพราะว่าเราจำกัดเพียงแค่ห้าสิบท่านเท่านั้นนู่นนี่นั่นต่างๆคำนี้เขาทำอะไรคุณครับเขาควบคุมความรู้สึกของคุณ เพื่อกำลังจะบอกว่ามันกำลังจะหมดแล้วนะความคุ้มค่าแบบนี้ถ้าไม่รีบโทรไปสั่งซื้อหรือสั่งจอง คุณจะพลาด คุณสังเกตดูก็ได้ครับรอบตัวของเราครับ คนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าธุรกิจที่ success ต่างๆพวกนี้คือเขาเข้าใจว่าความรู้สึกของคนเป็นตัวแปรสำหรับการลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ เวลามือที่สามกระตุ้น ให้แฟนของคุณมาเลิกกับคุณ เขาทำอะไรครับ เราเรียกว่าเทคนิคการ trial close ครับ trial close คืออะไรครับคือการบอกว่าเมื่อไหร่คุณจะเลิก กับคนเป็นหลวงอ่ะ มือที่สามก็จะพูดแบบนี้ครับ เมื่อไหร่คุณจะเลิกกันนะ ฉันรอไม่ไหวแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณไม่เลิกเนี่ย งั้นฉันก็ขอเลิกเองก็ได้เพราะว่าพ่อของฉันก็ถามมาเหมือนกันหรือว่าพี่ชายของฉันก็ถามมาเหมือนกันฉันยังไม่บอกพ่อกับพี่ชายเลยนะว่าคุณเนี่ยมีเมียอยู่แล้ว อ่ะเห็นไหมครับเขาอะไรครับทำอะไรครับเขากำลังควบคุมความรู้สึกของแฟนคุณครับว่าถ้าไม่ไปเลิกเดี๋ยวนี้หรือเร็วๆนี้เนี่ยเขาจะออกไปจากความสัมพันธ์นะเพื่ออะไรครับสร้างความกลัวให้กับแฟนของคุณ เพื่อให้แฟนของคุณเกิดการ action มาเลิกกับคุณ นี่มันคือจิตวิทยาขั้นพื้นฐานครับแต่ว่าเราส่วนใหญ่พอไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าเออคนจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รักนะครับ ไม่จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ยังไม่ได้เข้าเข้าข้อที่หนึ่งนะครับแต่ว่าอธิบายหลักการให้ฟังว่าเราควบคุมความรู้สึกของคนอื่นคนอื่นจึงจะเกิดการ action หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่หนึ่งครับ ความรู้สึกอะไรบ้างครับ ที่เราจะต้องกระตุ้น เพื่อให้แฟนนะครับเกิดการ action ครับ นะครับ ความรู้สึกอะไรบ้างที่เราต้องกระตุ้นเพื่อให้แฟนเกิดการ action ความรู้สึกที่หนึ่งครับ ความรู้สึกของการ ไม่ตามครับ นะครับ ข้อที่หนึ่งคือความรู้สึก ของการที่เราไม่ได้วิ่งไล่ตาม เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเนี่ยครับไล่ตาม นะครับไล่ตาม ตามตื้อ ตามง้อ เขาจะปฏิบัติกับคุณ เหมือนกับคุณไม่ใช่แฟนของเขาครับ แต่เขาจะพูดหยาบหยาบคายคายมึงมึงกูกูกับคุณมากขึ้นครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณพยายามไปง้อเขาไปง้อเขาอย่าไปเลยนะชีวิตของฉันขาดคุณไม่ได้นะครับชีวิตของฉันเนี่ยมีคุณอยู่แค่คนเดียวชีวิตนี้ฉันไม่สามารถหาใครที่ดีกว่าคุณได้อีกแล้วนะครับคือไม่มีศักดิ์ศรีในตัวเอง นะครับ แล้วก็ไปตามครับเพราะคิดว่าชีวิตนี้นี่คือคนสุดท้ายในชีวิตที่ฉัน เจอ นี่คือคนสุดท้ายในชีวิตของฉันที่ฉันหาคนที่ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วถ้าขาดคนนี้ไปเนี่ยชีวิตหลังจากนี้เป็นไม้ตลอดทั้งชีวิต คุณการพฤติกรรมแบบนี้มันมาจากการที่คุณดูถูกตัวเองครับ กลัวว่าเจอคนที่ไม่สวยกว่านี้อีกแล้วอะไรต่างๆพวกนี้ครับ เนี่ย คุณหมูอ้วนบอกว่าเคยง้อค่ะสรุปกลายเป็นของตายเห็นไหมครับ เพราะอะไรครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณวิ่งไล่ตามคนอื่นเท่ากับคุณกำลังบอกคนอื่นว่าเรานี่ไม่มีทางไปเรานี่มันไร้ค่าสุดๆครับ คุณจะรู้สึกยังไงครับถ้าเกิดว่าเซลล์ขายรถโทรหาคุณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง คุณจะรู้สึกยังไงครับถ้าเกิดว่า คนขายประกันโทรจี้คุณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ จะโอนหรือยังโอนเมื่อไหร่อันนี้ดีมากเลยนะอันนี้โปรดีมากเลยนะคุ้มครองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้กรมธรรม์ดีมากเลยนะคุณจะรู้สึกไงครับ เราจะรู้สึกเบื่อใช่ไหมครับเราจะรู้สึกรำคาญเพราะอะไรครับถ้าอยากซื้อเดี๋ยวซื้อเองแต่เขาโทรจิกครับ คุณจะรู้สึกไงครับถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้ายังไม่ทันเอ่ยปากเลยครับแม่ค้าเดินตามก้นคุณยิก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 ซื้อตัวไหนคะเอาตัวไหนคะอันนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณพี่คะตัวนี้ก็น่าสนใจตัวนี้ก็สวยวันนี้อันนี้จัดโปรตรงนี้เลยถ้าซื้ออันนี้แถมอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณจะรู้สึกไงครับ เราก็จะบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดินกลับมาดูใหม่นะคะอ่าไหมครับเดินออกครับเพราะอะไรครับมันรู้สึกอึดอัดครับ และมันรู้สึกไม่ปลอดภัยครับ นะครับ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราไปออกอาการวิ่งไล่ตามเขาตามตื้อตามง้อหนึ่ง สอง สาม สี่กลับมาได้ไหมอีกฝ่ายจะคิดในใจทันทีแล้วอ๋อมันไม่มีทางไป อ๋อ เดี๋ยวครั้งหน้าก็งอนใหม่ได้อีก เดี๋ยวครั้งหน้าก็บล็อกใหม่ได้อีกเดี๋ยวครั้งหน้าก็เงียบใหม่ได้อีก เดี๋ยวครั้งหน้าก็มีมือที่สามได้อีก และคราวนี้การงอนนะครับการโกรธไอ้ก็ตามแต่พวกนี้ที่เขาจะปฏิบัติกับคุณจะมากขึ้นอีกนะครับ แล้วคุณต้องวิ่งตามตายตลอดทั้งชีวิตเพราะอะไรครับเพราะคุณกำลังบอกเขาว่าเราเนี่ย ไม่มีทางไป นะครับ มันเป็นสัญลักษณ์เลยครับ คุณลองคิดถึงว่าคุณมี แม่ค้าหรือว่าเพื่อนคนหนึ่งที่ ตื้อคุณให้ไปทำ เอ็ม แอล เอ็ม แต่เราไม่ไปอ่ะแต่มันก็ตื้อ ตื้ออยู่นั่นแหละมาที่บ้านไม่ยอมกลับนะครับเราจะอะไรอะหุงข้าวทำกับข้าวกินข้าวจะเข้าห้องนอนต่างๆพวกนี้ก็เข้าไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะมันมาที่บ้าน นะครับแล้วมันก็คุยแต่เรื่องนี้และเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากสมัครแต่มันก็ตื้อครับคุณรู้สึกไงครับ รู้สึกรำคาญครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราไม่วิ่งไล่ตามดูมีค่ามากกว่ามันทำให้เขารู้สึกว่า มีค่า มากกว่าครับ เนี่ยใช่เลยค่ะนะครับแต่ตื้อง้อไปแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม หนูน่าจะเจอครูคมก่อนเห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตื้อเราง้อนะครับเพราะอะไรครับเพราะด้วยความคิดว่าตัวเองแก่แล้วมีลูกติดแล้วไม่สวยไม่หล่อกลัวว่าเจอไม่กลัวไม่เจอคนที่เด็กกว่านี้อีกแล้วกลัวไม่เจอคนที่สวยกว่านี้อีกแล้วกลัวว่าไม่เจอคนที่หล่อกว่านี้อีกแล้วกลัวไม่เจอ ฝรั่งแบบนี้อีกแล้วนะครับกลัวไม่เจอคนที่รวยกว่านี้อีกแล้วกลัวไม่เจอคนที่ใส่ใจแบบนี้อีกแล้วกลัวไม่เจอคนที่หุ่นดีกว่านี้อีกแล้วกลัวไม่เจอคนที่ขาวกว่านี้อีกแล้วกลัวไม่เจอคนที่เด็กกว่านี้อีกแล้วคือกลัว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 หนึ่งสองสามสี่อ่ะคือการที่เราไปง้อเนี่ยครับ มันมาจากความกลัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับเพราะในใจรู้สึกว่าเขามีค่ามากกว่าเรา ในใจเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยดีมากกว่าเราดีเลิศประเสริฐศรีมากกว่าเราครับ เห็นไหมครับ พอคุณทำแบบนี้ คนมันดูถูก เรานึกถึงความรู้สึกเราอะเวลาเพื่อนมาแนะนำให้ทำ เอ็ม แอล เอ็ม แต่ว่าเราไม่ทำอะ แล้วมันก็ตื้อเราอะเรารู้สึกยังไงกับมันครับเรารู้สึกว่าโอ้ยมันมีคุณค่ามากเลยหรือเรารู้สึกว่าโอ้ยน่ารำคาญ คุณจะรู้สึกแบบไหน แม่ค้าเดินตามก้นคุณยิกยิกยิกตามตื้อคุณช่วยซื้อหน่อยนะคะช่วยซื้อหน่อยนะคะอันนี้ลดราคาหนึ่งสองสามสี่แต่เราไม่ได้อยากซื้อ เราจะรู้สึกกับแม่ค้าคนนี้ว่าโอ้มีคุณค่ามากเลยนะครับหรือเราจะรู้สึกว่าโอ้น่ารำคาญ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปตื้อคนเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่ารำคาญและไร้ค่าเพราะงั้นเนี่ยเมื่อเขารู้สึกว่ารำคาญและไร้ค่าการ action ของเขาเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่สนใจความรู้สึกของคือการ action ของเขามันก็จะตรงกับความรู้สึกก็คือมันไม่สนใจ นะครับ เพราะงั้นเนี่ย อันที่หนึ่งครับอย่าไล่ตาม คนที่ไล่ตามคนอื่นเนี่ยนะครับมันมีสองอย่างนะครับ คือมอง แต่ความไร้ค่าของตัวเองครับ นะครับคือจะมองแต่จุดเนี้ย แก่ ไม่สวย ฟันเหยิน ดำ จน นะครับ ไม่มีสมบัติ มีหนี้สิน มีลูกติด ไม่มีใครเอา คือชีวิตมองอยู่แต่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่ตัวเองไร้ค่าครับ พอมองแต่จุดที่มันรู้สึกว่าตัวเองบอดรู้สึกว่าตัวเองด้อยเกิดอะไรขึ้นครับเลยรู้สึกว่าเฮ้ยอนาคตคงจะยากแน่เลยถ้าเกิดว่าจะหาคนอื่นมาเป็นคู่ชีวิตเพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ย น่าจะเป็นคนสุดท้ายและน่าจะเป็นคนเดียวที่อยู่กับเราได้เพราะงั้นเราจะต้องยื้อคนคนนี้ไว้ให้ได้มากที่สุดยื้อคนคนนี้ให้ได้นานที่สุดทำทุกอย่างเพื่อรักษาคนคนนี้ไว้ครับ โดยเกิดจากแนวคิดที่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าและไม่มีทางเจอใครที่ดีกว่านี้อีกแล้วครับ โดยลืมไปว่าโลกใบนี้มีมนุษย์ตั้ง เจ็ดพัน ล้านคนนะครับ แต่เพราะอะไรครับเพราะหนึ่งอาจจะด้วยสังคมแคบสองไม่ไม่ได้ออกสังคมสามไม่ค่อยมีเพื่อน นะครับ แล้วมองไปรอบตัวก็ไม่เห็นจะมีใครเลย คุณก็เลยสรุปว่าอ๋อเพราะงั้นเนี่ยต้องง้อแต่คนคนนี้เท่านั้นครับ เมื่อเขารู้สึกว่าคุณไร้ค่าการ action ของเขาก็คงจะไม่ได้ปฏิบัติกับคุณเหมือนกับคุณเป็นคนมีค่าหรอกครับมันก็ปฏิบัติกับคุณเหมือนคนไร้ค่าครับ ไม่เคยง้อเลยค่ะนะครับแต่เขาก็ยังไม่ปลดบล็อกค่ะนะครับแต่มือแต่มีมือที่สามไปแล้วค่ะนะครับ คือเดี๋ยวจะมีมีอธิบายเพิ่มเติมครับนะ ไม่ใช่หมายความว่าการไม่ง้อคนและจะทำให้คนรักขึ้นไม่ใช่ครับแต่การไม่ง้อคนเนี่ยมันแสดงออกให้อีกฝ่ายเห็นว่ากูมีศักดิ์ศรีครับ แยกให้ออกนะครับการไม่ง้อคนไม่ได้หมายความว่าจะทำให้มีคนเนี่ยรุมนะครับหลงรักเรามากขึ้นไม่ใช่ครับแต่มันคือการส่งสัญญาณบอกอีกฝ่ายว่าฉันเป็นคนมีศักดิ์ศรีคุณไม่สามารถมาทำพฤติกรรมอะไรแย่ๆลบๆกับฉันก็ได้ แยกให้ออกนะครับ ไม่ใช่เดี๋ยววันหนึ่งครูคมขาก็หนูไม่ง้อเขาแล้วทำไมเขายังไม่รักหนูเพิ่มมากขึ้นมันไม่เกี่ยวกันแต่เรากำลังจะส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราไม่ได้ไร้ค่าครับ เราไม่ได้จนตรอกเราไม่ได้ไม่มีทางไป เรากำลังจะบอกกับอีกฝ่ายแบบนี้ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่าห้าร้อยเก้าสิบท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ